สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วิธีนับนาคคู่มหาสมบัติที่ถูกต้องนั้น ฝ่ายชายให้ท่านนับจากซ้ายไปขวา ให้เริ่มนับจากส่วนหัวของนาคตัวผู้ นับจากเลขหนึ่งเป็นปีชวด ฉลู ขาน เถาะ มะโรง มะเสง มะเมีย มะแม วอก ระกา จอ กุล เมื่อปีเกิดของท่านตรงกับเลขใด ให้ท่านยึดถือเลขนั้นเป็นจุดตกของฝ่ายชาย ส่วนฝ่ายหญิงให้ท่านนับจากขวาไปซ้าย เริ่มจากส่วนหางของนาคตัวเมีย ให้ท่านเริ่มนับจากเลขสิบสองเป็นปีชวด ฉลู ขาน เถาะ มะโรง มะเสง มะเมีย มะแม วอก ระกา จอ กุล เมื่อปีเกิดของท่านตรงกับเลขใด ให้ท่านยึดถือเลขนั้นเป็นจุดตกของฝ่ายหญิง และเมื่อท่านได้จุดตกบนตัวนาคของทั้งสองฝ่ายแล้ว คำทำนายมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ชายหญิงคู่ใดที่ตกหัวนาคตัวเดียวกัน ทำนายว่าดีมาก จะเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันไปจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ตราบเท่าอายุไขวัยชรา สอง ชายหญิงคู่ใดที่ตกหัวนาคแต่เป็นนาคคนละตัวกัน ทำนายว่าจะเป็นคู่ที่มีความขัดแย้งกัน ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมกัน และมีโอกาสที่จะต้องหย่าร้างตกพุ่มไม้ไปในที่สุด สาม ชายหญิงคู่ใดที่ทั้งสองฝ่ายตกหางนาคตัวเดียวกัน ทำนายว่าจะเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ด้วยความรักใคร่ปรองดอง ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์สักปานใดก็จะไม่ทอดทิ้งกัน สี่ ชายหญิงคู่ใดที่ทั้งสองฝ่ายตกที่หางนาค แต่เป็นนาคคนละตัวกัน ทำนายว่าจะเป็นคู่ที่ต่างฝ่ายต่างความคิด ชีวิตจะพบกับความลำบาก และสุดท้ายก็จะเบื่อหน่ายกัน ห้า ชายหญิงคู่ใดที่ทั้งสองฝ่ายตกกลางตัวนาคตัวเดียวกัน และต่างจุดกัน ทำนายว่าดีมาก จะเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันด้วยความร่มเย็นเป็นสุข มีพร้อมทรัพย์สินเงินทอง ชีวิตมั่นคงอุดมสมบูรณ์ หก ชายหญิงคู่ใดที่ตกกลางตัวนาค แต่ต่างตัวกัน ทำนายว่าจะเป็นคู่ที่มีความลำบากในการทำมาหาเลี้ยงชีพ ถ้าขืนอยู่กันไปรังแต่จะขัดแย้งกัน จะต้องเลิกกันตั้งแต่หม้อข้าวยังไม่ทันจะดำ เจ็ด ชายหญิงคู่ใดที่ฝ่ายหนึ่งตกที่หัวนาค และอีกฝ่ายตกที่หางนาคของนาคตัวเดียวกัน ทำนายว่าเป็นคู่ที่ดีปานกลาง ต้องเหนื่อยกายเหนื่อยใจจึงจะพบกับความสำเร็จ แปด ชายหญิงคู่ใดที่ทั้งสองฝ่ายตกกลางตัวนาคร่วมจุดเดียวกัน ทำนายว่าจะเป็นคู่ที่รักใคร่กลมเกลียวกันดี แต่จะเป็นคู่ที่มีความลำบากมากกว่าความสบาย เก้า ชายหญิงคู่ใดที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตกที่หัวนาค และอีกฝ่ายตกที่ลำตัวนาคคนละตัวกัน ทำนายว่าจะเป็นคู่ที่มีความเดือดเนื้อร้อนใจ หาความก้าวหน้าไม่ได้เลย สิบ ชายหญิงคู่ใดที่ฝ่ายหนึ่งตกที่หัวนาค อีกฝ่ายตกที่หางนาค คนละตัวกัน ทำนายว่าจะเป็นคู่ที่มีความเดือดเนื้อร้อนใจมากกว่าความอยู่เย็นเป็นสุข สิบเอ็ด ชายหญิงคู่ใดตกนาคตัวเดียวกัน ฝ่ายหญิงอยู่ที่ส่วนหางหรือกลางลำตัว ส่วนฝ่ายชายตกที่ส่วนหัว ทำนายว่าเป็นคู่ที่ดีมีความสุข และจะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน สิบสอง ชายหญิงคู่ใดตกนาคตัวเดียวกัน ฝ่ายชายตกส่วนหางหรือกลางลำตัว ส่วนฝ่ายหญิงตกที่ส่วนหัว ทำนายว่าเป็นคู่ที่ดีมีความสุข มีพร้อมความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน สิบสาม ชายหญิงคู่ใดที่ต่างฝ่ายต่างก็ตกที่หัวนาค แต่เป็นนาคคนละตัวกัน ทำนายว่าเป็นคู่ที่ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมลงให้กัน แข่งแย่งชิงดีกันเอง และมักเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันไม่ยั่งยืน ทั้งนี้แหละทั้งนั้น ชายหญิงคู่ใดที่นับจุดตกบนตัวนาคแล้ว หากไม่ตรงกับคำทำนาย ไม่ว่าจะตกจุดใดก็ตาม หากลากเส้นมาโยงกันแล้ว คู่นั้นตกจุดโภคทรัพย์ดังต่อไปนี้ ก็ย่อมมีความหมายออกมาดีเช่นกัน จุดที่หนึ่งตกเงินทำนายว่าดี จุดที่สองตกทองทำนายว่าดีมาก จุดที่สามตกกรวดทำนายว่ายากจน จุดที่สี่ตกทรายทำนายว่าลำบาก แต่จะอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าคู่ของท่านจะตกทุกข์ได้ยากสักเพียงใด หากท่านมีความซื่อสัตย์จริงใจต่อกัน ขยันขันแข็งช่วยกันหาบคอน ช่วยกันทำมาหากินด้วยแล้ว ถึงแม้นมีอุปสรรคขวากหนามมาขวางกั้น สิ่งเหล่านั้นก็มิอาจทำลายความฝันของท่านได้ และสุดท้ายนี้ เราก็จะขออวยพรให้ท่านเลือกได้คู่ดี เลือกได้คู่เด่น ให้เป็นคู่ที่ร่ำรวยมากด้วยทรัพย์สินและเงินทองด้วยเถิน ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม